พูดถึงการจราจรนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและภาคีเครือข่ายเปิดโครงการขับเคลื่อนจราจรไทยไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน Traffic Forward รวดเร็วปลอดภัยเข้าใจไปด้วยกันวางยุทธศาสตร์หลักช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงปีใหม่ครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดโครงการขับเคลื่อนจราจรไทยไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน Traffic Forward รวดเร็วปลอดภัยเข้าใจไปด้วยกันโดยมีการขับเคลื่อนงานจราจร 4 ด้านหรือว่า F4 เป็นยุทธศาสตร์หลักประกอบด้วยด้านที่ 1 Forward Faster ใช้โดรนบินรายงานการจราจรไปที่ศูนย์ควบคุมการจราจรเพื่อสั่งการแก้ไขปัญหาได้ทันที ด้านที่ 2 Forward Safer ขับเคลื่อน 10 มาตรการเร่งด่วนสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนบนท้องถนน ด้านที่ 3 Forward Attitude ขับเคลื่อนด้านทัศนคติตำรวจและประชาชนตามแนวคิดเตือนก่อนปรับและปรับแบบขั้นบันไดผ่านช่องทาง Line Official ขับดี และ F ที่ 4 นะครับ Forward Participation ขับเคลื่อนด้านการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับงานจราจรผ่านแอปพลิเคชัน Taffy Fondue หรือเพจ Facebook อาสาตาจราจร
อุบัติเหตุมันเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนทุกคนในความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยมันควรจะความปลอดภัยทุกวันไม่ใช่แค่7วันแค่นั้นเองแต่ในช่วงครับเราก็สถิติ มาเป็นตัวจับด้วยแล้วมีหลายหน่วยงานนะครับมีทั้งภาคภาคีเครือข่ายหลายหน่วยงานมากที่เข้ามาร่วมในการทำคราวนี้ไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวนะที่จะขับเคลื่อนองค์การเรื่องงานจราจรและมันภาพรวมทั้งหมดครับ
โดยยุทธศาสตร์ทั้ง 4 ด้านจะมีการนำไปใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ประชาชนและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนครับ